สวัสดีครับ แล้ว Maxcom นะครับ ตัวนี้จะเป็นผลการ test การ์ดจอ RX 570 4 GB reddevil นะครับ ตัวนี้จะเป็น3พัดลมนะครับ ตัวนี้เลข SN 1711042744นะครับ พัดลมทำงานปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็น fan stop เชื่อมต่อผ่านสาย HDMI นะครับ ทดสอบการทำงานด้วยโปรแกรม FurMark นะครับ ที่ความละเอียด 1080 ค่า frame rate ที่ได้จะอยู่ที่ 70-71 frame rate นะครับ ส่วนอุณหภูมิจะอยู่ที่ 50-65 องศาโดยประมาณ
อยากจะล้างตาไปตลอดคิดถึงมากพอดีว่าครูเนี่ย พวกเสโนโทรไปถาม ว่าจะไปบังกะโลที่เกาะ